สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมชมรมสื่อดอนเมืองและหนังสือพิมพ์ออนไลน์เฟซไลน์นิว อี พี นี้เรานำท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อวันที่ สอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มบรรยากาศที่ลานพญานาคทางเข้าสนามคึกคักเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกองเชียร์ช้างศึกได้เรียกน้ำย่อยโดยการตีกลองร้องเพลง คลื้นเครงสนุกสนานตลอดทั้งมีบูธเปิดจำหน่ายสินค้าหลากหลายชนิด และในเกมนี้ผู้ปกครองและเยาวชนอะคาเดมี่นาคประดิษฐ์ได้เดินทางจากทุ่งดอนเมืองร่วมร้อยชีวิต เข้าชมและเชียร์ช้างศึกของเราให้คว้าชัยเหนือกัมพูชา เพื่อช้างศึกจะได้เข้าสู่การแข่งขันรอบที่สองต่อไป และนักเตะช้างศึกของเราก็ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวัง เอาชนะดับซ่าทีมชาติกัมพูชาไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยมุ้ยธีรศิลป์แดงดาซัดสองตุงนาทีที่ สี่สิบห้า และ เก้าสิบ สุมัญญาโปลิสายอีกหนึ่งตุงนาทีที่ หกสิบเจ็ด ไปรับชมบรรยากาศเกมการแข่งขันในสนามด้วยกันครับ